ดูฝูงปลาชะโดนะครับ ฝูงปลาชะโดที่เขียนลำแชะนะครับ เป็นฝูงกลุ่มใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนะครับ อันนี้เป็นลูกคอกปลาชะโดครับเนี่ย ผมซูมให้ดูนะครับ ฝูงใหญ่เลยนี่กำลังว่ายไปโน่นเลยครับนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นักตกเบ็ดก็บอกว่าเป็นฝูงลูกปลาชะโดครับเนี่ย นักตกเบ็ดก็ ฟาดไปแล้ว นะครับ ตกเบ็ดก็ฟาดไปที่นู่น ดูมันกินนะเพื่อน
ออกมาไหมออกมาไหม
มาไหมมาไหม
ออกมาไหมโอ้อยู่
อยู่ไหม เอ้ยอยู่ครับ <laughs> ดีผมบันทึกวิดีโอไปพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวขอดูลูกปลาชะโดหน่อย
เอามาดูเลย
โชว์ให้ดูหน่อยนี่ กำลัง
โอ้กำลังลานเลยครับกำลังลานครับลานมากครับ
บันทึกวิดีโอพอดีเลยครับโอ้นี่กำลังลานใช่ไหมนี่
กำลังลานเลยเรื่องกินเรื่องอะไรนี่
อ๋อ ลูกมันเนาะ
ครับลูกมันครับ
เอาดูถังมันจะลายๆนะโอ้
ครับเอาครับ ครับลาย
โอเคโอเค
ครับครับ
นี่ครับคือ ลูกคอกปลาชะโดที่เขียนลำแชะนะครับอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา <laughs> นู่นว่ายไปนู่นแล้วครับนั่น บังเอิญบันทึกวิดีโอให้ชมพอดี โอเคครับผมสมพงษ์รายงานมาจากเขื่อนลำแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมก็จะเดินทางกลับแล้วโน่นขี่มอเตอร์ไซค์ สวัสดีครับ